สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม นะคะ เราก็มานากัน
เดี๋ยวชี้หาไม้โยนใส่ก่อน
หามานานะคะ มานา ต้นไม้ยางสองต้น นะคะที่ ที่นาเยอุ่นนะคะ นาเยอุ่นแล้วก็นาย่านะคะ เราจะมาไปหาผักขมนะคะ ผักขี้ส้มขี้ขมเนาะพี่น้อง ผักส้มผักขมนะคะ แกงใส่ปลา เราจะมาหาผักนะคะ ไปแกงใส่ปลาเย็นนี้นะคะ คือผักส้มผักขมนะคะ อ้าว ปีนี้ พ่ออาชีไม่ได้ถ่ายกบตอฟางเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะให้เขามาถ่ายกบตอฟาง เรามาหา ผักกันนะคะ กับน้องอาชีมาน้องอาชีเร็วๆ เห็นอะไร ไม่มี ไหน มันไม่มีมามา เราจะไปหาผักกันนะคะ มันอยู่ในนานะคะ มันอยู่ในไร่นา แล้วมันก็จะเป็น เป็นแผ่ๆออก ค่ะ เมื่อก่อนก็จะเอาเสียมมาขัวหอยเนาะพี่น้อง เสียม หอยขม หอยขมแล้วก็หอย มันจะมีหอยขมแล้วก็หอย เขาบอกว่าหอยอะไร หอยเชอรี่นะคะ ตอนนี้หอยเชอรี่เยอะมาก ได้น้องอาชีพมาหรือยัง มาแล้วบ่ อ่ะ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  อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มามา
ไม่รู้
รูอะไรรูปูเหรอ ไหน มีปูไหม
เนี่ยมันเป็นรูแบบนี้อ่ะ
โอ้ รูปู เราไม่ได้เอาเสียมมา ไหน
เป็นรูแบบนี้
มันจะมีรู มันจะมีเขียด เขียดจะนา เขียดจะนา เขียดน้อย หน้านี้ก็จะมีเขียดนา เขียดน้อยนะคะ มันจะ
นี่ไงรูปู
เยอะ ไหน โอ้
นี่
รูปู โอ้ คุยนี่เขาขุดรูด้วย เขาขุดรูปู
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เขาขุด
เขาขุดเอาแล้ว ไป เราจะไปนู่นชิไปดูปลาที่สระมันนี่ไหม
มันมีกบด้วย
น้ำมันแห้งน้ำมันแห้งหรือยัง
ในสระ
น้ำแห้งหรือยัง
ไม่รู้อ่ะที่ไม่ได้ไปดู
ไปไปดูกัน
นี่จะดูกี่ร้านน่ะ
หลังจากเราจะไปหาเก็บผักนะคะเราก็จะไปดูปลาที่นา
ขี่เหรอ นี่
ถ้ามันแห้งนะคะเราก็จะมา มาอะไรมามามาอะไรนะสิมามาซ่อนแล้วก็มาตึกจะลุ่งเนาะ
ขุดจะลุ่งคืออะไรอ่ะ
ยอยอ ยอ ยอ
ยออะไร
ยอยอลุ่งยอจะลุ่ง
คืออะไรยอจะลุ่ง
เขาว่าเขายกยอยกยอคนไทยเขาจะบอกยกยอ แต่บ้านเราว่าจะลุง
ยกยอคืออะไร
พูดดิพูดผู้ไทยเนี่ยว่าผู้ไทยเด้อ ว่าผู้ไทยคือเมะเด้อ พูดเห็นไหม ขี้ควาย นี่ไง อันนี้เขาชื่อเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร <laughs> ชื่อเรียกว่าอะไร <laughs> ขี้ควาย ขี้งัวขี้ควาย
ถ้าชี้พูดกับเพื่อนชี้พูดภาษาอื่น
เพื่อนที่พูดภาษาอะไร
บ้านกดตูมที่ก็พูด
เขาพูดว่ายังไง ชี้ชี้พูดกับเขาไหม
พูด ก็พูดภาษากกตูม
อู้น้ำแห้งแล้วชี้ อู้ นี่ อันนี้เขา พ่อมาดูดหรือยัง
ไม่รู้ว่ามันแห้งเอง
มันแห้งเองบ่
ใช่
โอ้นี่ก็เราก็จะมาดูดปลาแล้วพี่น้อง อย่าลงไปเดี๋ยวตกสระ
ไม่โต มันมีรอยอ่ะ
มันมีปลา มีกบ มีเขียดไหมนี่ไปลงไปดู
อืม
ไปลงไปดูนี่มันมีไม้อยู่นะ
ชี้กลัว
ไม่ใช่เขาลงไม่ใช่เขาลงใส่มองบอกขึ้นน้ำมันคือขุ่นขุ่นใช่ป่ะนี่
เขาลงใส่มอง
เขาใส่มองบ่ โอ้ก็บ่มีแล้ว เขาใส่มองแล้วมันก็หมดเลยเนาะ
เฮ้ยรูปู
ไหนมันมันลึกแค่ไหน
นี่รูปูมีขุย
ไหน อืม มีรูปู
แล้วนั้นด้วย
ดูดู มีรูปูไปขึ้นไปเดี๋ยวมันมันไหลไหลถลายลง เดี๋ยวมันตกไปขึ้นขึ้นตกนี่โอ้ยไม่ได้นะจมน้ำ
จมน้ำตาย
อ่าใช่ เหมือนบ้านกกตูมนั่นแหละเห็นไหมเขาครูบอกไหมว่าอย่าไปเล่นน้ำนะบอก ครูบอกไหม ครูบอกไหมว่าอย่าไปเล่นน้ำนะนะบอกไหม
ไม่
ไม่ได้บอกเหรอ
ไม่
ไป
ที่จะดูทางนี้
โอ้พี่น้องต้นไม้ย่าง ไปไปเอาไปเอานี่ไปเอาผักก่อนเก็บผักก่อนลูกมันจะค่ำนู่นนู่นนี่นี่ดูนี่ไล่ตรงนี้ไล่นี้นี่
ผักอยู่ไหน ได้นี้เหรอ
อ่ากงไม้ยางใหญ่ตรงนี้นี่ มันจะมีอันนี้มันจะมีผักขมผักขมผักส้ม บ้านเราจะเรียกว่าผักขี้ขมผักขี้ส้มพี่น้อง นี่มันสิเป็นด่างด่างจังสี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไหน
จะแบบนี้เราจะเก็บไปกิน
เอ้ยเอามาดูหน่อยที่เป็นคน ที่จะเป็นคนดู อ๋อ
ดูแล้วก็เก็บมามันเหมือนกันไหมน่ะ เหมือนกันไหมถ้ามันเหมือนกันก็เก็บมาให้เมะ เราจะไปแกงใส่ปลาฮะ
หอมอ่ะ หอม
หอมไหม
หอม
เราจะไปเก็บใส่ไปเก็บแล้วไปแกงใส่ปลา นี่ไงเนี่ยอันนี้ก็ใช่เนี่ยเอาเก็บเอา อืมจีจะเก็บ ไม่ให้แม่เก็บ
ไม่ดู
จีจะเก็บเอง ตะวันจะรับขอบฟ้า ท่านผู้ชมน้องอาชีกำลังเก็บผัก สวัสดีครับก่อน
นี่ก็
ครับก่อน
อันนี้
ชี้ครับก่อนลืมสวัสดีครั
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
บ ฝากดูคลิปให้เมะหน่อยนะครับบอกดิ
ฮะ
นานไม่พูด
นี่ก็ใช่อันเล็ก
อันเล็กอันโต
เอาอันโต
เอาอันโตอย่าเอาอันเล็กลูกนี่นี่นี่เยอะเยอะเลยพี่นี่นี่พี่
ไหน
เยอะแยะเลยนี่ไง
ไหนอ่ะ
มันจะเป็นด่างๆไว้นี้เนี่ย
นี่ได้ไหมอ่ะเอาได้ไหม
มันจะเป็นด่างใช่เอาได้ มันจะเป็นต้นด่างๆพี่น้อง
มันไม่มี
เป็นด่างเป็นอะไรถ้าต้องเราต้องเอาเสียมเอามีดมาเอาเสียมมาเสียหญ้าเอาเสียเอา แต่มันก็เป็นผักนั่นแหละนะคะเป็นหญ้านั่นแหละแต่ว่าเราชอบกินไปแกงใส่ปลาแล้วก็ใส่เขียดน้อย ผักขี้ส้มขี้ขมพี่น้องเอ้ยหน้าย่ามนี่แกงใส่ปูใส่ปลาบ้านเฮาเนาะ นะคะ นี่แหละนี่เมื่อก่อนเราก็กินแบบนี้แหละ
นี่ไง ตรงนี้ ก็ตรงนี้ มันมันไม่มีถุง มันไม่มีรู
เก็บไปเรื่อยๆลูกนี่เก็บไปเรื่อยๆอ่ามันมีลูกกบอ่ะมันไม่มีแล้วลูกกบหน้านี้มันดินมันแห้งหมดแล้ว
รูกบ เลื่อยตรงนี้เต็มเลย
อืมโอ้ตรงนี้เต็มหมดเลยเต็มเลยนี่เยอะมาก สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอาชิด้วยนะคะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ